ก็จะหอดบ่
เอาก็มาหอดครับตั้งแต่เครื่องรถอยู่ จึ๊บจึ๊บ ถึงแล้ว
Oké, we zijn bij de huis, Jean.
ไปก่อนเขา
โอ้ป๊าป๊าได้อะไรมาฝาก
เรื่องของมาฝาก มาเบิ่งของฝากของน้องไอรินกับน้องหงเนาะ มีอย่างแน่ อันนี้เป็นของฝากของ ไอ้นันน้ำไอ้นันฝ่าครับ
เอาสิครับลูกเลย
เห็นเนาะ
โอ้ย
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ อากาศดีๆมื้อนี้ครับกำลังสิเข้าขอนแก่นครับผม <coughs> แวะกินข้าวกันเนาะนี่ กินเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แต่ว่า มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่ายามเช้าๆ ตอนนี้เก้าโมง เก้าโมงครึ่งครับ บ่มีแดดบ่มีหยังครับฟ้าครึ้มอากาศดีดี ดีจนหนาวครับ <laughs> กำลังจะออกไปครับ ปู่น้องหงเนาะครับ ปู่ฝรั่งก็คือ น่ะเพิ่นมาจากเนเธอร์แลนด์ครับผมออกไปรับ ไปเดินทางครับผม บ่ได้อัดคลิปออกมาตั้งแต่ออกบ้านนะครับผมเพราะว่ารถหลายครับก็เลยมาพักกินข้าวเลย เริ่มเปิดกล้องจากนี้ไปเลย นะครับตอนนี้อยู่ ตรงข้ามปตทเนาะใกล้หอดลาดอ้อย โรงน้ำตาลขอนแก่นครับผมน้ำพองนี่แหละ เดินทางครับผม ตอนนี้หน้าอยู่ โรงแรม ที่เคยมารับ ช่วง ปีที่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปรับอยู่วงเก่าครับผม
ได้ตอนนี้น้องเข้ามา ขอบคุณน้องลา ที่เข้ามาในเมื่อที่อายเสีย
ทางขอนแก่นก็จะขยายทางมาหลายแล้วนะครับ ตั้งแต่ออกจากกระนวนมาครับ กระนวนมาถึงน้ำพองยังร้อนในสุดเส้นทางขยายอยู่นะ น่าจะขยายได้อยู่ เป็นแต่ขยายอยู่ครับเพราะว่าทางมันแคบนะแล้วก็รถหลายพอ
สิมีเรื่องยากปานใดสิก้าวผ่านมันไปน้ำกันอายสิพาสร้างฝันสร้างทุกวันให้มี
มอฟอแล้วครับ อยู่หน้ามหาลัยขอนแก่นเนาะ เขาในตัวเมืองละ รถหลายแห้ง สิบโมงแล้วรถยังติดคือเก่าอยู่ครับ โอ้หนาว แอร์เปิดขีดเดียวนึงก็เย็นเพราะแห้ง ใจหอดนานละ น่าจะกลับมาไทยสองอาทิตย์นะครับมาเบิงเฮียนเบิงซ่าน มาซ่อมหม้องครัวที่ว่าปลวกกินปลวกหยังเนาะครับเฮ็ดเรือนไว้ โครงสร้างเป็นบางหม้องที่ เป็นไม้แบบเราบ่ได้แกะออกหรือจั่งใดนี่ล่ะครับแล้วปลวกเลยขึ้นมากินเรือนเนาะ ปลวกกิน ช่วงของครัว ครัวในเรือน สิได้รื้อเฮ็ดใหม่ครับเพิ่นเลยกลับมาเบิ่ง ครับกำลังขับรถเข้าใจกลางเมืองขอนแก่นครับผม อยู่หน้ามอขอเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครับขับรถเข้าในเมืองขอนแก่น ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่โรงแรมเจริญ ขอนแก่นเจริญธานีหรือชื่ออย่างนี้แหละครับ มองไปหับหน้าเลยเนาะ ผมก็จำชื่อโรงแรมบ่ได้เจริญธานีขอนแก่นอย่างประมาณนี้แหละครับ มาเพิ่นก็มาพักอยู่นี่ตลอดเนาะ เดี๋ยวไป หาเอาหน้าจะเข้าครับผม อืม อ่าน่าจะลงมากินข้าวอยู่ล็อบบี้อยู่ไอ้ศูนย์อาหารนิทาแล้วครับ ลงมาเล่นรอแล้วแหละ ผมมาสิไปจอดอยู่ ด้านหลัง ชั้นจอดรถคือเก่า ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวโทรหาหน้าจะเข้าก่อน
ใช่แล้วล่ะ
นี่แหละจิมจอดรถอยู่ชั้นสอง
เออน่าโทษว่าเป็นเป็นเป็นมันนั่นบ่
<laughs>
อืม ว่าจะหอดบ่
เอาก็มาหอดครับท่านดับเครื่องรถอยู่
ก็เห็นมาต่อเนี่ยโทรศัพท์อืม
เราหน้าปอเขาปะ
เอาคืออันนี้ไปใส่
ไม่ค่อยกินข้าว
เธอบ่ได้เอาไว้ในนี่ ขอบคุณค่ะ
ไปดาวรถไปใช้ของกัน ใช่ละ มามีหม่องจอดพอดี
เราให้กระดาษสามารถสแตมป์บ่หรือว่าขี่เข้ามาได้เลย
ขี่เขามาได้เลยครับ
เออ แสดงว่าลูกค้าบ่หลาย คนสวนในทางที่อะไร
Ja, ik moet even wennen, G.
เนี่ยเธอจะไปขับรถแล้วเพื่อจะ ขับรถทางไหนเอา นี่พวกแกจะเอาตัวไรเดินบอลเนี่ย
โอเค
โอ้ยป้าก็ไอใส่รถเนาะ
Zo.
ก็แต่
We gaan even naar de J-shop, hè. Hij kan hier naar beneden.
เนี่ยเขารู้อยู่ออกไปทาง
Oh, hij heeft ook achteruit, net als Pauli. Mark, met uh, de babykleertjes en de babyphone.
อ๋ออ๋อฟอทีมเนี่ย ja.
Ja, en also de, de blauwe tas. De blauwe plastic tas. Wat was dat voor de kinderen?
แล้วฟนนั้นน้ำนัดฟ้าที่เราบัดอะ
Ja. Oh, Tim,
บัส
Nico.
ครับ
ฟังปุ่นแล้วปะ
เดี๋ยวขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวสักปุ่นแล้วก็ตรงไปเรื่อยอย่างเดียวสามสี่ไฟไฟแดงไปละ
เป็นร้านอาหารเจบ่
อืมร้านอาหารจีนเขาใหญ่อยู่ฝั่งปุ่น
จำหน่ายอาหาร
ทางฝั่ง
มังสวิรัติเนี่ย
แม่
อืมจำหน่ายอาหารมังสวิรัติ
เมื่อกี้มันเปิดอยู่ปุ่นเลยเปิดอยู่หมองกันทางไปอันร้านอันฝั่งตรงข้ามหมองบขสเก่าพุ่นไหมชอบพุ่นนะทางอันศาลากลาง
ครับมันเป็นข้าวกล้องบ่
บ่ร้านตะวันทองร้านอาหารจีนเลยล่ะ
อืม
ร้านมังสวิรัติโอ้ขายคือเคาน์เตอร์ฟู้ดคอร์ทนี่แหละแต่ว่ามันมีซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อได้ซุแนวแหมซื้อเจซื้อฮอทดอกเจปลาเจเครื่องปรุงเจเบิดซุแนว
ครับ
เขาอ่ะเออเนี่ยแมนยูเซเซ่เออเดือนตลาดโอเค
Wat is, uh, hij moet vandaag voor de uh, stage.
Stage yes
Ja, hè?
วันนี้วันนี้จะชวนจะไปฝึกงาน
อืม
Ja
En leuk.
เข้าห้องน้ำชั่วโมง
Weet, weet Joshua al waar hij gaat stage lopen?
Ik heb geen idee.
Hij zelf ook niet.
Wat ik ook eerst
ถึงแล้ว
Nee, eerst maar eerst de, de t-shirt.
Oh, oké.
แม่ก็มา นี่ตอนนี้
Die, uh, die cadeautje, je geeft maar aan team bij onze house, ja? Because they have niet voor andere mensen there, so they, they not feel so sad.
Ja, ja. Ah, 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 ah.
จึ๊บจึ๊บถึงแล้ว
Oké, we zijn bij de huis, Jean.
เออไปไปกดกวางเขา
En uh, de huis staat er nog.
จักโมงเนี่ยขอจักโมงวะเดี๋ยวมึงดูเออบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งมาเนาะโอ้ยเจ๊ไปใส่
ลองเข้าไปสตาร์ทรถเบิ่งก่อนได้บัดนี้ว่ารถสตาร์ทติดบ่
อืมนั่นอยู่มันจะได้สตาร์ทปฏิว่าสิใหญ่ละก็สิชาร์จ
อืม
ชาร์จหยังก็ละเฮินกวางสายบ่
พ่วงใส่ลงไปสตาร์ทรถเบิ่งคร่าวๆกันจอดทางหน้าว่าไว้ทำบ่เล่น
รถเท้าพี่ทีอยู่ที่บ้านแล้ว
ลงไปสตาร์ทรถไปจะเข้าครับว่ารถติดบ่
เอาไปสิ
ขนของลงไว้ให้หน้าแล้วครับ พากันฟาวมาลืมซื้อน้ำ <laughs> พอดีผมจะออกไปร้านแล้วเนาะพากันออกมาแล้วลืมซื้อน้ำออกไปซื้อน้ำจะข้าวกัน ยางเราเบิ่งเฮียนละ ไปซื้อน้ำมาไว้ให้หน้าจะ สี่หาแพ็คกันครับ น้ำดื่มน้ำดื่ม ไปครับ มาส่งหน้าหัดงานซื้อน้ำยังมาเรียบร้อยแล้ว พากันต่อ ได้น้ำไม่อยู่ อยู่ข้างเฮียนครับ น้ำเป็นเหลืองๆครับนะ ผมก็สิออกไปร้านครับผม ไปซ่อมไฟอยู่ร้านเนาะ อึบน้องหงบอกเอาบันไดไปซ่อมไฟอยู่ร้านนำ ไปออกไปร้านไปหาน้องไอรินกับน้องหงครับผมไปเฮ็ดเวียกอยู่ร้านจะข้าวกัน มื้อแลงก็จะกลับมาเฮ็ดเวียกอีกเทื่อนึงครับผม ไปพ้อกันอยู่ร้านครับผม ไปกันเลย ฮอดร้านแล้วครับไปขนของลงรถกัน มีของฝากมาให้น้องไอรินน้องนานนามน้องนานฟ้านะครับ แล้วก็ ของฝากของผมครับแต่ลงไปว่านั่งกันว่าเป็นอหยังเนาะ ปู่น้องหงซื้อมาฝากเนาะครับซื้อมาฝากจากเนเธอร์แลนด์จาก คนละต่างประเทศนี่แหละปู่กับย่าซื้อมาฝากเลยหิ้วมานำ ส่วนผมจอดซื้อข้าวเหนียวทุเรียนครับเอากลับไปฝากย่าเฒ่าน้องหงเนาะ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ กินบ่ค่อยได้ครับเลยซื้อหมากไม้ข้าวหมากไม้ไปสู่กินเนาะ ข้าวเหนียวทุเรียน กินแล้วบ่ค่อยถ่ายครับผู้เฒ่าผู้โท ฮะตื่นแล้วยืนถ่ายแล้วโยนทางกูนะยืนถ่ายร้าน จ๊ะเอ
พอมาแล้วตื่นพอดีอาจารย์เราตื่น
จ๊ะเอ
โอ้ป๊าป๊าได้อะไรมาฝากเด็ก
เรื่องของมาฝาก มีของมาฝากจากเนเธอร์แลนด์
ป้าได้ของมาฝาก
อืม นั่นนะ
โอ้ตาเปาเอาอะไรมาฝากเด็กเนาะ
ปู
ปูเป่า
จ้ะ
หาก็ตื่นไหม
อืม
ยาคนก่อยอยู่ก็ยังตื่น
ไปเดี๋ยวว่างของจะข้าวกัน
เอาเอาพวกเอา
เอาเอาเอา
เอาเอาเลยคือ
เอาอะไรลูก
เอาเลย
ถือช่วยบ่
จะช่วยเหรอคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้ากัน
สวัสดีจ้า
เงินน่ะ เงินน่ะ
สวัสดีจ้า
อืม ไปพอว่างของจะข้าวกัน
ไปเราเอาของไปไว้ก่อนนะ ไม่ได้อาบน้ำมากับเชื้อไฟเลยว่ะ
เดี๋ยวของไปอาบน้ำมากครับมาเบิ่งของฝากของน้องไอรินกับน้องหงเนาะ มีอย่างแน่
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้เป็นของฝากของไอ้นันน้ำไอ้นันฝ่าครับ ที่ปู่กับยาจากเนเธอร์แลนด์ซื้อมาฝากเนาะเดี๋ยวเอาไว้นี่เพราะว่าสองคนนั้นไปโรงเรียนอยู่ครับคอยเอาให้ตอนบ่ายตอนแลง
จ้ะ เอ้ยปู่ซื้ออะไรมาฝากไอ้นี่
แล้วก็มี อันนี้เป็น เป็นกล้องครับผมกล้องคล้ายๆกับไอ้ กล้องวงจรปิดไหมมันจะมี
จ้ะ
ครับไปเบิ่งกันเป็นยังไงไอ้กับบ้านในแกเบิ่ง
อ่ะ อันนี้ก็อื้อ
แกเบิ่งเลยพร้อมกันเลยครับเพราะว่าผมก็เพิ่งจะเปิดเบิ่งด้วยกัน
ได้ โอ้ได้ของฝากแล้วค่ะ
อ่าอันนี้เป็นหน้าจอคล้ายๆโทรศัพท์
ได้ของฝากค่ะเหรอคะ
ครับเป็นหน้าจอคล้ายๆโทรศัพท์เนาะเป็นคล้ายๆโทรทัศน์อันนี้จะน่าจะเป็นของแม่ครับ
เอา
น่าจะเป็นทางของน้องหงถือเนาะ
มีของฝากด้วยเหรอ
อ่าก่อน
เอ้าอยากดูเหรอลูก
เอา อ่า อันนี้เป็นกล้องครับผม
เอามาติดดูไอรินดื้อเหรอลูก
เป็นกล้อง มีสายให้พร้อมน่าจะเอาแบบ เสียบเสียบใส่กันแล้วก็เสียบปลั๊กไว้ เดี๋ยวต้องเบิ่งคู่มืออีกเทีนึงครับผม
บ่ได้ไปไกลไบตี้เนาะ
เอา ได้เบิร์ด เพราะว่ามันเป็นไอ้ไวระบบ Wi-Fi มั้งเนี่ย ระบบ Wi-Fi
ให้ป๊าป๊าไปทำงานด้วยเหรอ
เพราะว่าย่าน้องหงบอกมาว่าเบิ่งระยะไกลได้เนาะ ให้คนหน่อย ให้คนหน่อยนอนอยู่ในห้องยามไห้อีแม่ก็จะได้ยินเสียงอยู่ข้างนอก นั่นสิครับเพราะว่าแม่เพิ่นเบิ่งผ่านจอนี่ นะ
เอ็นี่
อันนี้เอาไว้ก่อน
แม่
ดูชิ้นต่อไป
แม่ ใช่ไหมลูก
คืออะไร
อันนี้เป็นของแม่กับลูก
ของแม่กับลูก
เออ
ดึงผมกันนี้แหละ แล้วก็ เป็นของน้องไอรินครับ
ดูเลยดูของปู่ซื้อมาฝากไอ้นี่
นี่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 อ่ะ นี่ของน้องไอริน
โอ้โห เอาขอบคุณจาก่อน
เป็นชุดสวยครับ แต่ว่าบ่แม่นใส่เดี๋ยวนี้ดอกช่วงปีหนึ่ง
ไหน
เบิ่งจากใส่แล้ว
โอ้โห เอ้ามีถุงเท้าด้วย
อืม
ถุงเท้าไอรินล่ะลูก
นี่กะ อันนี้เป็นเสื้อแขนสั้นครับกับกระโปรงบริกางเกง ที่ยากับปู่เสือฝากเนาะ
สวยจังเลยลูก
จาก เนเธอร์แลนด์นี่
ขอบคุณจาก่อน
สุดผู้สาว
เอ้าจีคอมไปเอาแล้ว
ความบ่ได้เจ้าของอื้ออยู่
ไปแล้ว
อืม ความโซ่ความมันเหนียว
แบบเดี๋ยวแบบแบบปุ๊บ ปุ๊บ
แน่ร้อยโบกปะเนี่ย
อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อไม่ไม่ยันใจ
เห็นไหมสีชมพูเหมือนกันเลย
อุ้ยสวยจังเลยขอบคุณจาก่อน
สองถึงสามปีครับนุ่งได้
ซื้อมาเพื่อ
<laughs> ยีซักเอาเข้าตู้ไว้วันน่ะเพิ่นดันไปข้างหน้า
โอ้โห เอ้า
นิมนต์ไปยัง
ไอริน ไอรินจ๋า
แล้วก็ ขนมไว้ให้ไอ้อ้วน
เสื้อสวย
ให้ไอ้อ้วนครับให้ พี่เการุ่นให้น้องที่นะครับ
อีตาฮักแค่
แล้วก็ชิ้นสุดท้าย นี
ของป้าป้าหรือเปล่า
่ เป็นโดรนฝึกบินครับผม บ่แน่พุ่นละช่วงเดือนเก้ากลับบ้านเนาะ
<laughs> ยันหัวลูกจับเข้า
อาจอาจจะได้มีวิววิวงามๆทางบ้านน้องหงให้เบิ่งเพราะว่ามีโดรนฝึกบินละ ยาน้องหงซื้อมาฝากยากับปูซื้อมาฝาก
ขอบคุณจ้าก่อน
ขอบคุณคร
ขอบคุณจ้าขอบัคุณจ้า
บขอบ ขอบคุณจ้าแล้ว
ขอบคุณจ้าก่อน
ขอบคุณจ้าปู่กับย่าแล้ว
ขอบคุณปู่กับย่าที่ซื้อของฝากมาให้นะ
นี่พอจะไปฮัดบิน
โอ้โห
บินเก่งๆแล้วก็จิ
ไอรีน
ถ่ายวิวงามๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับผม
ไอรีนสองถึงสามขวบใช่ไหมแต่ว่าไอรีนอ่ะ จะขวบกว่าก็ใส่ได้แล้ว
อืมสุดผู้สาว
สวยใช่ไหมขอบคุณจ้าก่อน อืมกันแบบสวยๆเลย
ขอบคุณจ้าแล้ว
จ้าเสื้อสวยด้วย
อืม เพิ่นละดูดมาอยู่บ่เศร้าเว้ยฮะ
อืมถุงเท้าไหมเอ้ยมีเหอะอันนี้กางเกงเนี่ย
ดูดมาอยู่บ่เศร้าเลย กางเกงหรือกระโปรง
กางเกง เนี่ย
อ๋อกางเกงกางเกงผู้สาว เฮ้ยมานอนเมืองกล่องยังไง อืม เอ้าอย่าหมุนมาอย่ามาอย่ามา มันจะตกขอบที่นอนแล้ว
อ๋อ ไม่โตะไม่ไปนะไม่ไปนะ
เอื้อให้เสร็จแล้วเอื้อให้เสร็จแล้ว
ไอ้กางเกงนี่ใส่กับเสื้อตัวไหนก็ได้
งานจ้ะ ชุดสวย
เอาลูกจะไปจริงๆเหรอคะ <laughs> มึงดูดิมึงดูดิ
โอ้ยเนาะ นี่พ่อบอกว่าให้ยกตัวขึ้นได้ก่อนแล้วก็ยกก้นขึ้นค่อยจะข้านได้
มันสามเดือนเนี่ย
อืม พูดนะพูดนะ
ไม่ไปไม่ไปอื้ออยู่นะลูก อ่าเก็บไว้ขอบคุณจ้าแล้วขอบคุณจ้า ไปเช็ดตูดก่อนเช็ดตูดก่อน
ไปเดี๋ยวไอ้น้องไอรินเช็ดตูดจะเข้าครับผม
เออมีของฝากด้วย
นี่ ทดลองเบิ่งครับนี่เห็นบ่ อันนี้ต้องเอาไปอยู่ข้างนอกครับอันที่ผมถือนี่เอาไปไว้ข้างนอก ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่เนาะทดลองเบิ่งนี่คือกล้องครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กล้องส่องมาหาน้องไอริน นี่
อยากหน่อยอีกละ
<laughs> ทดลองเบิ่ง ไอรินเบิ่งเด้อขยับขยับนี่เห็นบ่ เอาส่งเสียงหน่อย เสียงของกล้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
เสียงออกไปครับ
ไอริน
เอาไว้ ให้คนหน่อยนอนอยู่ในห้องคนเดียวย่าแม่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
ไอ รินจ้า ไอรินจ้า
<laughs> ได้ยินชัดเจน
ไม่เอาแล้วจะนอนแล้ว
ไป พาน้องไอรินไปนอนนะครับ
ไปนอนเราจะไปซื้อของ
เดี๋ยว ไปซื้อของน้ำบ่
ไปไป
อ้าวเราปิดเดียวกัน
มันอยู่ไกลกันก็คือไม่เลย
อืม กล้องไว้ก่อนชาร์จแบตไว้ก่อน
ไป
ไปเดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้าพี่นาเนาะคลิปนี้ขอตัวออกไปซื้อของนะครับ
ไป
ตอนก่อนสิไปให้น้องหง หยอดยาหยอดตาผมกันเพราะว่าผมเคืองตาเนาะตั้งแต่เมื่อวานละล้างตาไปสองรอบแล้วครับเหลือแต่สิหยอดตาเพราะว่านี่ครับตาอยากแดงจักหน่อยแล้วครั้งนี้
นี่แหละ น่าจะขึ้น
เริ่ม น่าจะฝุ่นเข้าอิหยังเข้า
บนฝุ่นกับสีมันเวลาไอเชื่อมเหล็กเชื่อมไม่ลอยอันลืมใส่แว่นตา
ว่าเพราะเชื่อมอ้ายใส่หน้ากากอยู่
บ่
บ่เข้าบ่บ่มีว่าเข้า หน้ากากครอบขึ้นมา
จ้า
สุดหัวเลยครับ
มามามาใส่ให้
ขอ ไป
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวพอคลิปไหนพี่นาครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณปู่กันเลยซื้อของมาฝากน้องไอริน
ขอบคุณจ้ะขอบคุณปู่กับย่าก่อน ขอบคุณปู่กับย่านะจ้าแล้วลูกขอบคุณจ้าก่อนขอบคุณจ้า จ้า
เนี่ย
เอา
เอา
มาไปเอายาใส่ตาพ่อก่อน ผมเรียนยาตอนเนี้ยตอนอยู่ลาว
<laughs> หยอดตาก่อน
อยู่ไทยไอ้ก็เคยซื้อมาให้แบบนี้วันวะ
แนน เดี๋ยวแกะกล่องกัน
เออเออเออ เริ่มจะยากแล้ว
ก็น่าอยากนอนแล้ว
ดึงแต่ผมแม่มันไปน้ำมือเส้นหนึ่ง มันกลม
อืม อืมเอาน้ำยาหยอดตาได้อย่าเอาน้ำลายไหลหยอดได้ <laughs> นอนลงรอเลย พอหยอดตาก่อน อาชีไหม
หยอดแล้วบ่
<laughs> อย่า
เอาไปทับลูกนั่นแหละ
เอาเห็นเยอะ ข้างตานะ
โอ้ย ก็มาเอา
<laughs> ว่ามันติดเนาะ น่าจะตีมือแม่ ยอดเดียวกับพ่อละ
สองหยด
เพิ่นอยู่ทางง่างเพิ่นอย่าน้ำลายเข้าตา
โอ้ยเย็นเด้อ
อิหยัง
แม่
อิหยังแม่จะตายนี่พ่อ
แม่เอาสิ
<laughs> หน่อยกว่าแม่หยอก เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยเย็นแต่เออ หืม เฮ้ย